สวัสดีครับผม mr.blue นะครับมาวันนี้ก็จะมาเข้าสู่ช่วง เปิดคลังแสงรอบที่3นะครับที่จริงผมเคยเปิดไป2รอบแล้วในช่วงเก็บตกใช่ไหมอันนี้ก็เป็นช่วงเก็บตกนั่นแหละแล้วผมอยากจะเปิดอยากจะพูดเป็นช่วงเปิดคลังแสงนะเพราะมีคนพูดกันนะแล้วก็มีคนขออยู่ประมาณ2คนนะครับที่จริงเอาจริงๆนะตอนแรกก็ไม่อยากจะทำแล้วแต่มีคนขอเข้ามาอยากดูเปิดคลังแสงก็ต้อนรับคนติดตามใหม่ๆแล้วกันแบบว่าอาจจะยังไม่ได้เคยเห็นจากคลิปเก่าๆใช่ไหมครับนี้ก็ดูหนังสือมันก็เพิ่มขึ้นก็จริงผมเลยมาเปิดเก็บตกให้ดูกันนะครับว่าในคลังแสงของผมมันมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับมาดูตรงส่วนแรกนะครับส่วนแรกในตรงนี้ก็จะเป็นการ์ตูนแบบว่า service เยอะๆหน่อยนะแล้วก็แบบว่าผมมีนิดเดียวแหละผมก็บีไปเยอะนะไม่ค่อยชอบอ่าน service สักเท่าไหร่นะก็มีเรื่องที่จริงเรื่องนี้มีรวม Perfect Pro ไว้ด้วยนะผมก็วางรวมๆไว้นะก็มีเรื่องเรื่องแรกก่อนเลยนะผู้ชายจริงๆนะจ๊ะก็เป็นแนวแบบว่าตลกแถบแนวเข้าใจผิดใช่ไหมแบบว่าตัวละคร แบบว่ายังไงอะแบบตัวละครที่มันเหมือนชายแต่แต่งตัวเหมือนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องโอเคนะแล้วเล่ม2ก็ออกแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ใครชอบดูนี้ก็ไปหาซื้อกันได้สำหรับผมขอเว้นระยะไปก่อนสำหรับเรื่องนี้นะไม่ใช่ไม่ชอบนะแต่ผมก็มันก็ไม่ได้รู้สึกสนุกขนาดนั้นสำหรับผมนะแต่จะโอเคนะครับใครชอบอ่านแบบแนวแท็บก็แนะนำนะ ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าขายดีมากดีที่ญี่ปุ่นนะอย่ามางี้อย่ามาอยู่นี่ครับคุณครูนะก็ที่บ้านเราออกถึงแล้วเล่ม6นะครับก็ขายดีมากแล้วก็ที่ญี่ปุ่นออก10เล่มนะก็ขายดีเช่นกันนะเรื่องนี้ผมซื้อเล่มเดียวนะเพราะว่าตอนที่ผมดูอนิเมะผมก็ไม่ได้ชอบบ้านแล้วแต่มังงะผมก็มาลองซื้อดูอ่านดูเผื่อจะสนุกขึ้นที่จริงมันก็ความสนุกมันก็เท่ากันนะแต่ในรู้สึกของฉบับมังงะลายเส้นจะสวยกว่านะครับลายเส้นอาจารย์เขาวาดได้ดีมากแต่ ด้วยที่เนื้อหามันแบบว่าสำหรับผมมันก็ไม่ได้เคยอ่านแนวนี้เยอะผมก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆผมเลยซื้อมาอ่านเล่มเดียวพอนะครับสำหรับเรื่องอย่างนี้คุณครูที่จริงเรื่องนี้มีคนอ่านเยอะนะครับสำหรับผมนะ ต่อไปนะครับก็เป็นการ์ตูนเรื่องชลมุนวุ่นรักสภานักเรียนนะคะ สภานักเรียนนะครับถ้าใครเคยอ่านผลงานของอาจารย์นะผมคิดว่าก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะ เรื่องนี้นะครับเล่มนี้ออกมาแล้ว2เล่มนะโดยรวมผมคิดว่าทำการดำเนินเรื่องค่อนข้างที่จะสนุกดีนะครับก็คือตามสไตล์อาจารย์ใครเคยตามผลงานอาจารย์ของคนนี้มานะครับก็จะรู้ว่าผลงานอาจารย์สไตล์นี้อาจารย์ผมเป็นยังไงนะครับคืออาจารย์เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกนะครับที่อาจารย์เขามาวาดสายสว่างนะก็แบบว่าก็ยังไม่ทิ้งแนวจากแนวเก่านั่นแหละก็เป็นแนวถนัดของอาจารย์เลยแต่แค่วาดออกมาไม่ให้เลทจนเกินไปเท่านั้นเองนะสำหรับชุลมุนวุ่นรักสภานักเรียนนะครับเรื่องนี้แนะนำมาของรักพิมพ์นะครับ โอ้ยล่วงละ <laughs> ล่วงละ ต่อไปนะครับข้างหลังก็จะเป็นเรื่องยูริกิโซนะนี่ยูริกิโซผมมีถึง8เล่มด้วยกันนะครับซึ่งสาเหตุที่ผมไม่ตามต่อก็เพราะว่าการที่ผมอ่านยูริกิโซในเล่มหลังๆเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่คือมันก็สนุกบ้างแหละเพราะตัวละครมันน่ารักแต่พออ่านไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันไปไกลมากมากเลยครับโดยเฉพาะตอนเล่ม7อ่ะเล่ม7ผมก็ตื่นเต้นนะว่าเราจะได้รู้สักทีว่ายูนะแบบว่าเธอเป็นอะไรถึงตายแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่เคลียร์อยู่ดีผมก็เลยรู้สึกว่ามันยืดและมันไกลเกินไปซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่จบนะรู้สึกดำเนินเรื่องไปถึงเล่ม20แล้วถือว่าเป็นการ์ตูน service ฮาเร็มที่ค่อนข้างที่จะไปไกลพอสมควรนะสำหรับผมนะถึงแม้อันดับมันจะแบบไม่ดีๆก็ตามแสดงว่ายังมีคนคอยอุดหนุนคอยซื้ออยู่นะต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของวิบูกิจกันบ้างนะวิบูกิจนี่ก็เพียบเลยนะครับที่จริงก็มีอ่านเรื่องล่าสุด วิชาความรักคุณครูไม่อยากสอนนะเรื่องนี้ ถ้ามองดีด้านเนื้อหาผมคิดว่าเนื้อหามันไม่ค่อยมีที่มาที่ไปสักเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องดูตอนต่อไปนะครับว่าเขาจะมีการย้อนอดีตย้อนเรื่องราว หรือเปล่าว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะทำไมอาจารย์กับรู้สึกคนนี้มันถึงสนิทกันอะไรอย่างนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเดิมพันบนลายเส้นนั่นเองเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าการ์ตูนสายจริงจังนะก็แบบว่าเป็นการแบบว่ายังไงอะ ไปในเชิงแบบว่าเราจะเหมือนไปในเชิงเบื้องหลังอะเราจะเห็นว่าแบบว่า ยังไงอะ การแบบว่าวาดการ์ตูนแล้วแบบว่า จะอธิบายยังไงดีวะ แบบว่า ไงว่าการ์ตูนให้ทำยังไงให้มีความนิยมให้แบบติดอันดับอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าถ้าอันดับบ๊วยก็จะแบบโดนมีเสียงโดนตัดจบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องนี้เขาอธิบายมาได้ชัดเจนมากแล้วสำหรับเรื่องเติมฝันบนลายเส้นผมอ่านเดิมพันตลอดเลยคือมันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเขาเล่าละเอียดในสไตล์ของวิลลี่โซเนนแมกกาซีนดีนะครับคือถ้าเทียบกับบาคุมังในของโซเนนจัมเนี่ยก็ละเอียดนะแต่ไปทางในละเอียดการวาดการ์ตูนการลงลายเส้นมากกว่าแต่เดิมพันเนี่ย <laughs> เดิมพันเนี่ยเติมฝันคือแบบ เรื่องนี้ก็จะเน้นว่าเราวาดแล้วเราส่งมาลงนิตยสารเนี่ยอันดับของเราคือเราต้องมาลุ้นไงว่าอันดับของเรามันจะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันดับของเรามันจะ work หรือเปล่า มันก็เลยแบบชวนน่าติดตามดีคือถ้าใครชอบอ่านแบบแนววาดการ์ตูนแบบ เชิงแบบให้เห็นเบื้องหลังว่าเขาวาดการ์ตูนกันยังไงแล้วแบบว่านักเขียนเขามีความเสี่ยงในการดูอันดับหรือแบบว่า ทำไมตัดจบอย่างไรเรื่องนี้ผมคิดว่านำเสนอได้ดีนะของอาจารย์เขานะผมไม่เคยตามผลงานของอาจารย์เขามาก่อนนะผมคิดว่ามีคนพูดถึงอาจารย์ผลงานเขาเยอะพอสมควรนะต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องนี่ เฒ่าสารพัดพิษกับอีหนูปืนโหดนะครับเรื่องนี้ก็สนุกมากนะครับก็เป็นแนวแบบว่านักฆ่าเด็กนะครับก็แบบแก้แค้นแทนพ่อแม่ที่ตายไปนะขอเล่าแค่นี้ละกันนะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมแนะนำนะรู้สึกว่าญี่ปุ่นออกประมาณ7เล่มแล้วนะครับเล่ม6เล่ม7ภาพมันต่อกันด้วยสวยเชียวนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่อง นักสืบเซโนครับขอบ7ห้องกลฆาตกรนะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากนะ เป็นแนวสืบสวนที่แบบว่า ชันฉลาดดีแล้วแบบอ่านแล้วรู้สึกชวนน่าติดตามไปกับคดีนั้นคดีโน้นคดีนี้เดายากมากนะครับว่าจะจบยังไงแล้วก็แบบว่าแต่ละคดีมันก็มีการหักมุมที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าชอบมากนะแบบเรื่องนักสืบเซโนกับเจ็ดห้องคนฆาตกรนะครับ ต่อไปเรื่องตรงส่วนข้างบนนะครับก็มีเรื่องรักใสๆหัวใจข้ามรุ่นคุณชายวิปริตกับสาวเมดรอบจัดคุณนิฮาจิบุนะครับส่วนข้างในก็มียายจะแสบแอบน่ารักในโกโชเลนะครับแล้วก็ตรงส่วนท้ายก็จะมีเรื่องหอมกรุ่นอุ่นไอรักมิโซะคำปายนะครับใครชอบแนวอบอุ่นนี่ผมแนะนำเลยนะหอมกรุ่นอุ่นไอรักมิโซะคำปายนะครับข้างล่างนะครับก็จะเป็นกองหนังนะครับไม่มีอะไรนะครับ มาดูตรงในส่วนนี้กันบ้างนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของสยามอินเตอร์นะครับก็จะรกๆหน่อยมีไฟพันนะครับเซ้งซอแมนนะครับผมชอบเซ้งซอแมนมากกว่าไฟพันนะผมเลยตามเซ้งซอแมนมากกว่านะก็มีแผนลับดับศัตรูนะครับได้ประกาศทำเป็นอนิเมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีโกลเด้นคามุยโกลเด้นคามุยสนุกนะครับแต่ผม ยังไม่ได้มีโอกาสซื้อหลายเล่มมากนะครับแล้วก็มีดาราอัจฉริยะเรื่องนี้สนุกมากเลยครับ คือแบบมันเป็นการดูวงการมายาที่แบบว่า สนุกจริงๆนะก็มีดาบพิฆาตอสูรนะครับดาบพิฆาตอสูรผมอาจจะตามช้าหน่อยผมตามถึงเล่มแค่13เองนะครับก็คือตอนนี้ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ผลรวมก็คือมี23เล่มจบนะผมก็ห่างแค่10เล่มเองเดี๋ยวก็ตามแน่นอนนะครับส่วนต่อไปก็มีเรื่องนี้ตำราไม่มีสอนนะครับเล่ม14ผมได้สั่งไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอของนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องสุขาวดีอเวจีนะครับนี่เรื่องนี้สนุกเหมือนกันนะถ้าใครชอบแอคชั่นแต่แอคชั่นประจนภัยแฟนตาซีนะผมแนะนำเลยนะสุขาวดีอเวจีอ่ะ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับก็จะมีเรื่อง แก๊งสาวป่วนกวนฟิตเนสนะฝุ่นเกาะแล้ว <laughs> อุตส่าห์ใส่ซองเอาไว้ นะครับก็จะมีเรื่องพ่อบ้านสุดเก๋าเพราะว่าสุดเก๋าเป็นการ์ตูนอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าฮาฮาอยู่นะก็แบบแนะนำเหมือนกันส่วนหน้าก็เป็นเรื่องครัวสาวแก้วนะครับครัวสาวแก้วนี่ถ้าใครชอบโรแมนติกนี่ผมคิดว่าน่าจะมาถูกทางเลยแต่ถ้าสำหรับผมผมตามเรื่องนี้เพราะว่าอยากเห็นสาวแก้วทำอาหารเนี่ยคือแนวสาวแก้วนี่เป็นอะไรที่แบบว่าพลิกไปพลิกมาสำหรับผมมากผมเคยอ่านเรื่องแฟนผมเป็นสาวแก้วผมไม่ชอบ เพราะมันธรรมดาไปพอมาอ่านครัวสาวแก้วเล่มแรกมันโอเคแล้วมันก็ทำอาหารกับอาจารย์ซึ่งโรแมนติกกุ๊กกิ๊กอันนี้ก็ธรรมดาอันนี้ก็ปกติสไตล์นี้นะแต่พอมาเล่มหลังๆผมคิดว่ามันโรแมนติกจ๋า มันเล่นกับโรแมนติกจ๋าเกินทำให้ผมรู้สึกว่าอ้าวมันหลุดจากคอนเซปต์เดิมที่มันเคยวางเอาไว้ผมเลยไม่ค่อยชอบครัวสาวแก้วละคือถือว่าเป็นอะไรดีหรือว่ามันเป็นความคิดของผมที่ผมคิดว่า แนวสาวแก้วไม่จำเป็นต้องมีโรแมนติกวะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมอะครัวสาวแก้วอะผมคิดว่า ถ้ามันเป็นเหมือนช่วงแรกอะผมคิดว่ามันดีไปตลอดรอดฝั่งแน่นอนเพราะว่าช่วงหลังๆมันเน้นความโรแมนติกมากไปมันไม่ได้มีแค่สาวแก้วคนเดียวไงมันมีตัวละครอื่นด้วยอะทำให้ผมรู้สึกว่ามันดูเป็นแนวโรแมนติกธรรมดาแล้วอะมันไม่ใช่แนวโรแมนติกทำอาหารอะมันไม่เหมือนเรื่องมิโซะอะมิโซะมันโรแมนติกทำอาหารจ๋าๆเลยซึ่งเรื่องมิโซะมันทำได้ชัดเจนกว่าไง ผมก็เลยมีความคิดว่าผมเลย drop ครัวสาวแก้วไปรู้สึกว่าจบแล้วนะครับ10เล่มจบหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจรู้สึกจบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นแนวสืบสวนที่ผมแนะนำนะนี่ปริศนาบ้านเก่าเงามรณะนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าสนุกมากนะคือกับการแนวสืบสวนนะปริศนาและบ้านแบบว่า บ้านเก่าแล้วก็เงาปริศนาที่แบบว่าไล่ฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าบ้านเราจะออกช้านิดนึงนะญี่ปุ่นออกมาแล้ว10เล่มนะส่วนว่าเราออกถึงเล่ม3เองนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็น หน่วยปฏิบัติการสาวน้อยเวทมนต์อสึกะนะฮะซึ่งเรื่องนี้ผมขอชมอีกอย่างหนึ่งนะคือผมไม่ค่อยชอบสาวน้อยเวทมนต์หรอกแต่เรื่องนี้มันแหกขนบธรรมเนียมสาวน้อยเวทมนต์ที่ผมเคยรู้จักที่ผมเคยไม่ชอบมาอยู่พอสมควรเพราะว่าอะไรเพราะเรื่องนี้มันมีความจริงจังมากโอ้ฝุ่นเกาะเรื่องนี้มันมีความจริงจังมากทำให้ผมรู้สึกว่าชอบ มากอ่ะแบบว่ามันไม่ได้แบบว่าแปลงร่างปุ๊บปั๊บจากการตัวร้ายแบบอ้าตายอ่ะคือมันมีความจริงจังมันมีความ dark คือมันแบบว่า มันชัดเจนแล้วมันมีการเมืองมันมีแบบว่าหน่วยทหารหน่วยอะไรคือมันดูจริงจังอ่ะมันดูแบบว่ามันดูเป็นแนวผู้ใหญ่ดีอ่ะมันไม่เหมือนแบบว่าในพิธีคุงพิธีเคียวอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วผมเลยชอบสาวน้อยเวทมนต์อสึกะมากกว่ารู้สึกเล่ม5ออกแล้วแต่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อนะ คือเนี่ยสนุกอยู่นะครับแต่แบบ ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อสักเท่าไหร่เดี๋ยวรอก่อนและเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าคนน่าจะพูดถึงเยอะแหละ Spy X Family นะครับ ผมก็เล่ม4ได้ออกไปแล้วที่ญี่ปุ่นนะก็เป็นปกหมาใช่ไหมตัวละครสุนัขใช่ไหมอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ผมก็รออ่านเหมือนกันเพราะผมไม่ได้อ่านในแอปจัมนะ ผมรออ่านแบบเล่มเลยนะครับ ซึ่ง Spy X Family เล่ม3นี่เป็นอะไรที่สนุกมากนะเรื่องนี้ผมคิดว่าคนเขาพูดถึงว่าสนุกกันอยู่แล้ว ผมก็แนะนำอยู่แล้วแหละเรื่องนี้แหละ นะครับ ก็รอแบบว่าโปสการ์ด ก็รอแบบว่าแลกโปสการ์ดแบบอะไร Limited Edition ของสยามอินเตอร์ อันนี้ก็ต้องรอกิจกรรมเข้าพิธีว่าช่วงนี้โควิดกำลังระบาดไงแล้วแบบว่าก็ยังดำเนินการอะไรไม่ได้ก็ต้องรอหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็แบบว่า มีปัญหากันหลาย ๆ ส่วนอยู่พอสมควรนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเรื่องอาชญากรย้อนอนาคตนะครับ ก็เป็นแนวแบบคล้ายๆแบบทอมครูซเรื่องอะไร My Mystery Report นะ เคยดูของทอมครูซอ่ะ ก็น่าจะคล้ายๆแบบแนวนั้นเลย แต่เรื่องนี้ ก็สนุกนะครับ ก็สนุกใช้ได้เหมือนกัน ส่วนล่างนะครับก็จะมีการ์ตูนเศษนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีกินทามะนะครับ ที่ผมตามเก็บมาตั้งแต่เล่ม 48 ถึงปัจจุบันนะครับมาถึงเล่ม 71 เนี่ย ที่จริงผมเล่มก่อน 48 ก็มีนะครับ แต่ก็มีไม่กี่เล่มเองนะ แล้วก็จะมีแบบนิตยสารญี่ปุ่นนะ Weekly Shonen Jump Weekly Shonen Sunday Weekly Shonen Magazine เดี๋ยว Weekly Shonen Sunday กับ Magazine เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง และมันแตกต่างจาก Weekly Shonen Jump ขนาดไหนนะ ผมก็เลยแบบว่าจะมาพูดคุยกันนะ ว่ามาเปิดให้ดูกันว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะ ตรงนี้ก็เป็นส่วน DVD อนิเมะนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีเรื่องทามาโกะมาร์เก็ตซัมเมอร์รักจากซัมเมอร์รักยังไม่ได้ดูนะ เพราะว่ามันมีไม่ครบนะ มีเคอง มี High School of the Dead นะครับ แล้วก็มีหนัง แล้วก็มีผึ้งจดหมาย มีกาลิเลโอดอนน่า มีซุนซากามิ มีนิกิโจนะ อันนี้กินทามะ BCD นะครับหลายชุดอยู่นะ ตรงต่อไปตรงส่วนนี้ก็เป็นการ์ตูนที่ซื้อมาแล้วยังไม่ได้อ่านนะ ก็คือว่านี่ก็คือการ์ตูนดองนั่นเองนะ ก็แบบมีอยู่แค่นี้แหละ เพราะว่าอ่านไปแล้วหลายเล่มนะ มาดูตรงนี้ส่วนข้างบนกันบ้างนะครับ ตรงส่วนข้างบนนี่ก็จะเป็นการ์ตูนของเด็กนะ ก็มีเรื่องนี้ยอดตัวป่วนเมืองหลุดโลกนะ เรื่องนี้บอกตรงๆว่าเล่ม2ยังไม่มาสักทีนะ รู้สึกมี3เล่มจบนะสำหรับเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็เช่นกันนะครับ เมื่อผู้กล้าลาโลกแล้วนะครับ ก็เป็นแบบว่าการ์ตูนแฟนตาซีฮาๆแต่เล่ม4ยังไม่ออกสักทีก็รออยู่ อันนี้ก็ตลกนะครับ มื้อสุดเศร้าของเจ้าหญิงเงือเรื่องนี้แนะนำเลยนะครับ อันนี้เป็นดราม่าหน่อย My Boy My Boy เล่ม2ออกนะ ยังไม่ได้ซื้อเลย แต่เรื่องนี้แบบว่ามาแล้วก็ต้องเก็บนะครับทาคากิซังนะครับ แกล้งนักรักนะรู้ยังนะ ก็มีภาคแตกหน่อมาแล้วภาคหนึ่งนะ ก็เป็นภาคลูกนะ ผมก็เก็บครบเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นเอวาเกเลียนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบคุณคอมีหน้าโฉมงามพูดไม่เก่งกับผมเพื่อนไม่เต็มเต็งนะครับเล่ม 1 ถึง 7นะของ นะครับ แล้วก็มีเกมทดลองคุกนรกแล้วก็มีสารภาพรักกับคานุงาซะดีๆนะไอเรื่องโฉมงามกับคานุงาเนี่ยผมซื้อเล่มล่าสุดมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีนะหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพย์คุณอันโจ รักเราดั่งพายุดอกไม้นี่เป็นการ์ตูนเลสเบี้ยนเรื่องแรกที่ผมชอบมากนะคือมันไม่ต้องเน้นอะไรมากเน้นการพูดคุยแล้วแบบว่าอยู่ด้วยกันแบบไม่ต้องเน้นฉากจูบฉากอะไรก็แบบว่าทำได้รู้สึกว่ามันดูอบอุ่นได้ผมเลยรู้สึกว่าธรรมดาก็ยิ่งง่ายเรื่องนี้ก็โอเคเหมือนกัน คุณจิกกี้โมลีนะครับเรื่องนี้เพิ่งเคยรีวิวไปไม่นานนี้เองจะยังไงภรรยาของผมก็น่ารักนะครับเล่ม4ก็เคย เล่ม4ผมสั่งไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับว่าจะรออ่านอยู่เหมือนกันนะแล้วก็มีอิรุมะคุงนะครับแล้วก็มีเรื่องนี้ตำราไม่มีสอนแบบนิยายนะแล้วก็มีการละชีวิตเล่มแรกที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นนะอันนี้ก็เป็นเจลนะครับ เจลไว้ใช้ล้างมือนะ มาดูตรงส่วนนี้กันบ้างตรงส่วนนี้ก็เป็น DVD นะครับ DVD ที่ผม เก็บเอาไว้ที่จริงมันมีตรงส่วนนั้นอีกนะแต่ส่วนนั้นจะเป็น VCD ซะส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็น DVD นะ DVD ข้างบนก็ยังไม่ได้ดู <laughs> ไม่มีเวลาดูอ่านแต่การ์ตูนแล้วมันก็ดองไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น DVD ตัวเด็ดจะเป็นหนังเก่านะครับเพราะว่าผมชอบดูหนังเก่ามากกว่าหนังใหม่นะไม่รู้นะครับคือชอบดูหนังเก่ามากกว่านะส่วนข้างหน้าก็จะมีมังงะอีกนะครับมังงะก็เป็นมังงะของค่ายรักฟิล์มซะส่วนใหญ่นะก็มีแบบค่าเก้าข้าม1 ล้านชีวิตมีฮาร์ดเกียร์คงจะดีถ้ามีน้องสาวสักคนเล่มหนึ่งนะครับวันนุ่มๆของรุนแมวจอมตะกาดาบข้างรักข้ามหอเกิดใหม่เป็นสลาม สุดรักแกแฟนเช่านะครับสุดรักแกแฟนเช่าเล่มล่าสุดซื้อมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้อ่านนะครับ แล้วก็มีข้างล่างอีกนะครับข้างล่างนี่เก่าเลยครับคือข้างล่างนี่แบบว่าอยู่ก่อนมีชั้นนะบางเรื่อง มีเบเซบัมมีหากสักวันหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาข้างผม นี่ มีอะไรบทประจนภัยจอมเวทสายบูนะครับแล้วก็มีปาฏิหาริย์แห่งรักถนนหมายเลข4มียูเนมนะครับยูเนมมีเล่มเดียวนะ มีแฝดห้าแฝดห้าผมตามถึงแค่เล่ม7นะยังไม่ได้ตามต่อนะเพราะว่าช่วงที่ออกช่วงแบบออกรัวๆมันหมดเร็วมากจนผมซื้อไม่ทันจนผมรู้สึกแบบโอ้ ไม่มีอารมณ์จะซื้อละก็คือแบบปล่อยไปก่อนแล้วกันแล้วมีอาโหเยงโง่เดือนนี้ออกเล่ม10ด้วยผมจะไม่พลาดนะแล้วก็มีฤดูร้อนนั้นที่เธอจากไปเล่ม7ก็ออกเดือนนี้ก็รอเหมือนกันนะมีแบบว่าวันแบบมาของยุคเลสลงเดวิดคุงไอดอลสุดซ่าป๊าป๊าสั่งลุยรักไร้เสียงแกนบูเซโกยันพยังเดือดส่วนข้างในนะครับก็จะเป็นการ์ตูนเก่าทั้งนั้นเลยนะมีสเก็ตดามีไซคิดมีพอมิดเดเวอร์แลนด์พอมิดเดเวอร์แลนด์ผมทำแค่2เล่มนะบอกไปก่อนผมไม่ได้ตามต่อ แม้แต่อย่างใดนะไอ้จริงมันมีเรื่องเปโลอีกที่ว่าผมชอบมากรู้สึกเสียดายมันมี2เล่มจบนะ แล้วก็มีไดตุยและแม่มดเล่ม24เล่มเก่าเล่มเก่ามากแล้วก็มีเรื่องอื่นอีกเล็กน้อยนะซึ่งเป็นการ์ตูนของสยามอินเตอร์ซะส่วนใหญ่ซึ่งเป็นการ์ตูนที่ผมไม่ได้ตามมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ไม่ได้ตามเพราะไม่ชอบหรอกแต่ผมก็ทยอยเก็บไปนะครับ ใช่มีโซมานะครับข้างในมีโซมาด้วยเดี๋ยวโซมาเล่มจบผมก็ซื้อนะครับเพราะว่า ยอมรับว่าโซมาช่วงหลังๆนี้ผมไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็จบให้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเก็บตกมังงะที่ <laughs> ไม่ได้เก็บตกมังงะนี่เปิดคลังแสงนะครับคือแบบว่าเรียกว่าเปิดคลังแสงเลยกันเพราะผมก็เปิดแฟลชแสงให้ดูเหมือนกันเนี่ยนะครับก็แบบว่าเป็นการเปิดรอบที่3ละนะครับก็คงไม่เปิดอีกรอบแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากครั้งก่อนมากนะเพราะว่ามันก็มีแค่หนังสือเพิ่มขึ้นมานะแล้วผมก็ไม่ได้จัดใหม่มากนักนะครับเพราะว่ามันก็ดีอยู่แล้วไงแต่ยิ่งจัดใหม่อาจจะยิ่งเล็กกว่าเดิมก็ได้นะเพราะว่าชั้นหนังสือผมมีเท่านี้นะผม ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ ก็จบแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะครับวันนี้ก็ ทำตามความคิดเห็นของคุณดูนะแบบว่าคนดูต้องการอะไรผมก็พยายามจะสนองเท่าที่ทำได้นะแต่ไม่ใช่แบบว่าขอยืมตังค์ผมไม่ให้นะไม่ใช่อย่างนั้นนะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr.Blue Review กันด้วยนะครับสวัสดีครับ โย่
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？